ฟาร์มด่านการผจญภัย ด่านไหนรับกล่องได้ง่ายกว่ากัน ระหว่างฝันร้ายและทั่วไป ลองให้ดูแบบ สี่ร้อย รอบนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ด้วยความที่ว่ากิจกรรมในช่วงนี้mission พิเศษต้อนรับจันทร์เพ็ญเขามีให้เราไปฟาร์มด่านผจญภัย เราจะฟาร์มด่านไหนก็ได้ มีโอกาสที่เราจะได้รับกล่องพระจันทร์เสี้ยว อันนี้เราจะลุ้นทอง กล่องพระจันทร์ครึ่งดวง อันนี้เราก็จะได้ลุ้นกุญแจ และกล่องพระจันทร์เต็มดวง อันนี้เราจะได้ลุ้นตั๋ว เมื่อเราเปิดถึงตามที่เขากำหนดยังได้ของพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าของดีจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตั๋วสำหรับเรียกต้อนรับจันทร์เพ็ญเอาไว้เปิดตู้ได้รับอดีตอัศวิน Seven Knights เปิดถึง หนึ่งร้อย ครั้งการันตีแน่นอนของดี ซึ่งนี่ผมก็ได้ไปฟาร์ม สี่ร้อย รอบสำหรับด่าน Nightmare หกขีดหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นด่านหกขีดหนึ่งนะ กุญแจที่ใช้ไปนะครับ สี่พันแปดร้อย ดอก อัศวินที่ถูกพัฒนา สามร้อยยี่สิบ ตัว ทองทั้งหมดที่ผมได้รับนะครับ จะอยู่ที่หกล้านหนึ่งแสนเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยใช่ไหมหกล้านหนึ่งแสนสำหรับทองนะครับ หลังจากที่เราบอดไป สี่ร้อย รอบด้วยกัน ส่วนอัศวินที่ได้รับมาก็มีป่าปลายนะครับ แต่ไม่มีระดับตำนานเลย บางคนนี่ได้ระดับตำนานจากตรงนี้ก็หลายตัวเหมือนกันนะครับ บางทีดวงดีไง ได้พื้นหลังสีทองได้นะครับ แต่ของดีก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ นั่นก็คือกล่อง กล่องที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นกล่องพระจันทร์เสี้ยว สิบเก้า กล่อง กล่องพระจันทร์ครึ่งนะครับ แปด กล่อง กล่องพระจันทร์เต็มดวงอีก สี่ กล่องด้วยกัน และในส่วนของจำนวนอัศวินที่พัฒนาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สามร้อยยี่สิบ ตัวเนี่ย ถ้าตีเป็น ruby ก็ได้อยู่ หกพันสี่ร้อย อันนี้สำหรับด่าน Nightmare หกขีดหนึ่ง แต่แน่นอนด้วยความที่ว่าเป็นด่าน Nightmare เราต้องใช้ สอง ทีมในการต่อสู้ ฉะนั้นเราก็ควรที่ต้องมีตัวละครแบกด่าน สอง ตัว ส่วนใหญ่ถ้าจะฟาร์มง่ายแทโอต้อง ซี สอง ส่วนยอนฮีสามารถ ซี ศูนย์ ได้ แต่ของต้องแน่นนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องอัปเกรดเลเวลของ skill ให้สูง หรือไม่งั้นก็ต้องใช้เป็นก้าพยักเมคาได้เหมือนกัน แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ การที่ฟาร์ม สอง ทีมก็ต้องใช้กุญแจ สิบสอง ดอกต่อรอบ ส่วนถ้าเป็นด่านทั่วไป อันนี้เราจะใช้แค่ทีมเดียวเท่านั้น เวลาเราต่อสู้ฟาร์ม ใช้แค่ทีมเดียว หนึ่ง ทีม ฉะนั้นกุญแจที่ใช้ต่อรอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ หก ดอก มาดูหลังจากที่เราฟาร์มไป สี่ร้อย รอบนะครับ ruby แน่นอน เราจะได้อยู่ที่ สาม พันสองร้อย กุญแจที่ใช้ไป สองพันสี่ร้อย ดอก เวลาในการเคลียร์เนี่ยบอกเลยว่าโคตรไวนะครับ ถ้าแค่ทีมเดียวนะ ในส่วนของทองที่เราได้รับจะอยู่ที่ สองจุดสี่ เอ็ม แล้วดูไอเทมอื่นๆมีหรือเปล่า อัศวินตำนานมีไหมอืมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเอาผมลืมติ๊กขายอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของกล่องพระจันทร์ที่เราได้มานะครับ กล่องพระจันทร์ครึ่งดวงได้มาหนึ่งกล่อง กล่องพระจันทร์เสี้ยวได้มาสามกล่อง เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ กับของที่เราได้ โอ้โห ต่างกันลิบเลยเห็นไหมแต่ ruby ก็ตามจำนวนนะครับ เพราะเราลงแค่สิบรอบเราก็จะได้รับอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ การฟาร์ม Nightmare ถึงแม้ว่าจะใช้กุญแจเยอะหน่อย แต่ของที่เราได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ ตอบโจทย์ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าขึ้นอยู่กับดวงก็ได้ แต่ต่อให้ดวงยังไงของก็ไม่น่าจะห่างกันขนาดนั้น ฉะนั้นการฟาร์ม Nightmare เนี่ยจะค่อนข้างมีผลนะครับ ส่วนตัวก็เชียร์ให้ไปฟาร์มนะ Nightmare นะครับ ไม่จำเป็นต้องฟาร์ม normal ถ้าฟาร์มหนึ่งขีดหนึ่งได้ก็จะดีมากนะครับ แต่ถ้าฟาร์มได้มากกว่านั้นก็จะดีขึ้นไปอีก อันนี้ผมก็กดใช้กล่องไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็กล่องพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ดูว่าเราจะได้ตั๋วอัศวินระดับสูงหรือเปล่า ตัวกิจกรรมจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ จัดไปนะครับ สี่กล่องปึ้ม โอ้โห ไม่มาเลย อย่างเกลือ แต่มารับ ruby ก่อน ปึ๊บ เพราะผมใช้ ruby ระหว่างทางไปด้วย แล้วก็รับของกิจกรรมนะครับ หลังจากที่เราเปิดกล่องไปเรียบร้อยแล้ว ทอง สามแสน ตั๋วอัศวินสามดาวนะครับ แล้วก็ทอง ห้าแสน ตั๋วอัศวินสามดาว ยี่สิบใบ แล้วก็นี่เลย โอ้โห ทองหนึ่งล้าน ตั๋วอัศวิน สามสิบใบด้วยกันนะครับ ของดี ฉะนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชียร์ให้ซื้อกล่องกุญแจ หนึ่งร้อย ruby ด้วย จะมีกล่อง ห้าสิบ ruby กล่อง แปดสิบ ruby แล้วก็กล่อง หนึ่งร้อย ruby นะครับ ก็ซื้อไปให้หมดได้เลย ยิ่งเราฟาร์มได้เยอะ ฟาร์ม Nightmare ที่มีระดับสูงขึ้นได้ อย่างน้อยเราก็จะได้ลุ้นทั้งเครื่องประดับแหวนของที่เราได้รับ แล้วก็กล่องพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยนะครับ มีประโยชน์ต่อการเล่นของเรามากๆเลย อย่างน้อยกิจกรรมของเราก็จะจบได้ไว แล้วก็จะได้ไปเปิดหาตัวละครอดีต Seven Knights ได้แบบไม่ยาก แต่ก็ต้องจัดทีมตัวละครในการฟาร์มให้ดีนะครับ เพื่อที่เราจะเล่นได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเป็นไม่ได้นะ พยายามดันยอนฮีให้ ซี สอง นะครับ เราจะฟาร์มได้แบบผิดหูผิดตาจริง เพราะตีสองตัวนะครับในการโจมตีแบบปกติ แต่ต้องทำ speed ให้สูงด้วยนะครับ ก็จะช่วยได้ โอกาสชนะก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นเลย มันจะช้าตรงนี้แหละครับ เพราะถ้า damage ไม่พอใช่ไหมจะเสียเวลาในการฟาร์มสักหน่อยหนึ่ง และยังไงซิ เรียบร้อย ตอบโจทย์ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำความแตกต่างระหว่างด่าน Nightmare และด่าน Normal หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ของดี